จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะได้จัดโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ สี่สิบห้า รูปค่ะถวายเป็นพระราชกุศลพระองค์ภา พิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่จำนวน สี่สิบห้า รูปซึ่งจัดขึ้นที่วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะซึ่งวัดโสธรวรารามวรวิหารและกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด จัดขึ้นค่ะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาซึ่งถือเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ขอให้พระองค์ทรงหายจากอาการประชวรโดยในเร็ว
ขณะที่จังหวัดจันทบุรีด้านนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนางวารุณีไพศาลธนวัฒน์และหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดจันทบุรีเข้าร่วมพิธีสวดมนต์ถวายพระพรชัยมงคลรวมสิบห้าบท แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาโดยมีพระสงฆ์จากวัดโค้งสนามเป้าห้าสิบแปดรูปร่วมนำสวดให้กับนักเรียนนักศึกษาประชาชนชาวจันทบุรี พร้อมด้วยบทเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล บทบูชาพระรัตนตรัยบทชุมนุมเทวดา จากนั้นเป็นการตั้งจิตอธิษฐานน้อมใจถวายพระพรชัยมงคลให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววัน ส่วนที่จังหวัดชลบุรีนายสุนทรมูนาวาระนายอำเภอสัตหีบมอบหมายให้นายวันชาติวันพรามวันพรามปลัดอาวุโสอำเภอสัตหีบ นำข้าราชการทหารเรือตำรวจผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาและประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่า น้อมใจการเจริญพระพุทธมนต์อธิษฐานจิตถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววันซึ่งประสงค์นิกรทั่วทุกภูมิภาคต่างมีความห่วงใยและปรารถนาร่วมกันถวายพระพร
ปิดท้ายที่ข้าราชการและพสกนิกรชาวสิงห์บุรีนำโดยนายสุพจน์ยศสิงห์คำผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาซึ่งจัดขึ้นที่วัดโพแก้วนพคุณอำเภอเมืองสิงห์บุรีโดยจังหวัดสิงห์บุรีประกอบพิธีดังกล่าวพร้อมกันในทุกอำเภอ